ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ครับ เว้ย มีใครเห็นไอตีบ้าง อร่อยพอสเห็นไอตีป่ะ
กระดาษกลางพวกผมเลยพี่
เฮ้ยมึงมึงแกล้งบอกว่าพี่พี่มีคนขายรถไอ้สิบเอ็ดล้านรถไอเนี้ยอยู่อยู่ที่แลนด์แล้วมึงก็แทงเอามันเอาเงินมาให้กูนะนั่นเงินกูนะ
เอาเลยเอาเลย
เออเออมึงให้มันกดเงินมาก่อน ได้ยินบ้านแล้วมึงค่อยแทงมัน
โอเคโอเค
เออบอกพี่ตี ไปกดเงินมาดิพี่บอกมีคนจะขายรถมีคนขายรถถูก แรงคุ้มด้วยเอาเอาไว้ขับขี่เล่นๆแล้วก็แทงนะ สองศูนย์ก็ยังคือเสียมันต่ำอยู่ไง มันต้องสามศูนย์อะน้องชายถึงจะได้มันไอ้ตั้มอะห้าเอ็มอะ พลังคนดูมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วคุณเชื่อปากคนดู เพราะปากคนดูมันมันมันไม่ตอแหลมันศักดิ์สิทธิ์จริงเว้ย โลโมโลโมหวัดดีครับตอสหวัดดีครับโลโมคืออะไรอะช่องอะไรเกี่ยวกับอะไรอะ spoil หนังเหรอ เออผมชอบดู spoil หนัง เดี๋ยวไปดูดีกว่า
เชิญเลย
ฮัลโหลพี่พี่พี่อย่าพูดได้พี่อย่าเพิ่งพูดพี่พี่อย่าเพิ่งพูดพี่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดพี่ได้พูดชื่อผมป่ะเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้ชื่อครับไม่ได้พูดพูด
เออพี่มันเอาเงินผมไปสิบ เอ็ม
เออ
พี่พี่เอาพี่พี่เอามันมาแล้วมันแทงให้ผมหน่อยดิพี่ตีอะมันเอาผมไปสิบ เอ็ม
จริงอ่ะ
เออรู้รู้รู้ผมไปเหลี่ยมมันจะเอามันเอาเงินผมไป เขาแทงให้ผมนะ เออผมไม่โกรธหรอกเร็วๆผมจะเอาเงินผมคืนพี่ทำวิธีไหนก็ได้จะขายอะไรหลอกมันขายแล้วแทงมันเฮ้ยเงียบดิ
ได้
เงียบก่อน
ได้แป๊บนึงนะก็คือให้พี่ให้พี่เอาให้เหรอ
เออพี่ช่วยผมหน่อยเร็วๆมันจะออกแล้ว เร็ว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 รีบไปหามัน
เองหรือเปล่า
ฮัลโหลว่าไงน้อง
อย่าบอกว่าเป็นผมนะพี่อย่าบอกว่าเป็นผมนะ
ว่าไงว่าไงเบลว่าไง
โอเคสวยพี่สวยสวยสวยครับ
นะครับเดี๋ยวรอน้องเอารถมาให้ อันนี้คือซื้อรถเราจะทำงานดำเหรอ อ๋อโอเคครับแบบ ครับ
ถ้าไปต้องไปพาวอ่ะพี่พาวเลยไหม
ไปดิไปพาวมาดิที่จะขายให้เขาอยู่ตลาดกลาง
เนี่ยมาขึ้นมานี่จะไปพาว
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปพาวรถแป๊บนึงครับ
เขาจำรถได้อะไรเขาจำไม่ได้เขาจำไม่ได้มึงดูประมูลดิกูขับมาเขายังไม่เห็นเลยเขานั่งเล่นอยู่เลย
พี่ลองต่อราคาเอ้ยพี่ลองต่อราคาดูได้นะ คือการซื้อขายพี่
สวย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  เนี่ยมันเหี้ยอะไรวะ
คือไม่เปลี่ยนหน้ามันเหรอเนี่ย
แกจะโกรธได้ไงก็แกไม่รู้เนาะ โหลพี่
อ๋อ
ครับ ว่าว่าไงพี่
ไม่คือพี่อ่ะไม่รู้จักเขาเว้ยแล้วก็พี่
เออบอกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเฉลยเองเดี๋ยวได้คืนเดี๋ยวผมเฉลยเองผมพูดตรงนี้เอง
ก็คือเอาอันนี้ไปนะเอาเอารถไปใช่ไหม
อืม
แต่เดี๋ยวไม่รู้เขาจะกิฟไม่รู้เขาจะกิฟเงินให้หรือเปล่า
อย่าเพิ่งเทนะ อ่ากิฟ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 อยู่เหรอพี่
เออโอเคไอเบลซื้อบัตรมาเบลซื้อบัตรมา แล้วกูโอนวิชั่นจริงด้วยดิ
อย่าเพิ่งโอนพี่ก็ให้เขากิฟมาก่อน
ให้เบลโอนให้พี่ให้รู้ว่าล็อกล็อกจริงไง
อ่าโอเคโอเคโอเคพี่
เออแล้วก็ให้เขาซื้อบัตรเทรดมาอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้
อ่ะแล้วตอสอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่อยู่นี่ครับผมอยู่ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
แล้วมาลีไปไหน
มารอแถวกลาดกลางดิเดี๋ยว
คันยุกลาดกลางนะเอ้ยเสียงคุณคุณวะใช่คงเคงเปล่าวะเนี่ย
ฮะ
ใช่คงเคงเปล่าวะ
ใช่ โอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่
เฮ้ยอีกลูกนึงมีไหมเนี่ย
ได้
ตอนเนี้ยเอาเงินกูคืนก่อนเถอะจะโคงเคงโคงเคืองอะไรเนี่ยตอนเนี้ยกูอยากได้รถกูคืนก่อนเอ้ยอยากได้เงิน แล้วค่อยไปหาเขา เฮ้ยมึงยิงอีกลูกดิกูเสียไอ้ตั้มอีกห้าล้านไอ้เหี้ยเอ้ย คนดูมึงช่วยกูหน่อยดิ อยู่กับผัว
มันทักมาถามว่าแผนการยังไงนะครับพี่
ใครใครทักมา
ไอ้ที่พี่เจอที่แลนด์พี่อะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วกูมีน้องเดินงานให้เรากับพี่เคส ไม่ไม่จะซื้อรถเลย เดี๋ยว spoil ดิเฮียมันเล่นไม่หนูโอ้แชทมันติด spoil เนาะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ ไปไปซื้อบัตรเทรดได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนะ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อเองแป๊บนึงซื้อเองตรงนี้
donate นี่เดียวไงครับ พี่ได้ได้แล้วไปเลยเด้อได้แล้วไปบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอารถอีกคันให้เอาคัน
ไอ้ตอสกูจะโดนอะไรไหมเขาจะแจ้งกูไหมเนี่ย
ไม่ดู ไม่ไม่แจ้งหรอกเขาจะแจ้งพี่ได้ไงเดี๋ยวผมเฉลยเองเดี๋ยวผมเฉลยผมเดี๋ยวผมเฉลยเองเดี๋ยวผมเฉลยเขาเองรับไปจะรับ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 ปากรับปาก
ฮะ ไหนวะ โอเคได้
พี่เปามาไหนวะพี่เปา บาก้าจบแล้วเราสองศูนย์หรอ <coughs> โอ้ข่วยคนดูแม่งเป็น spoil เฮีย มีคนเป็น spoil อีกเหรอ
ว่าไงจ๊ะหนูลูกรักของ ทำไมมีเสียงเงิน
โอ้โห โอ้โหเขาใส่คู่กันอ่ะพี่ต๊อดดูดิ
อะไรนะ ฮะอะไรนะ
นู่นอ่ะ สาวพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรไปครับไป จบแล้วเหรอครับ
ไม่สนใจแล้วเหรอพี่ชายไม่แคร์แล้ว
ไม่ละ no สรุปคุยตั้มผมได้ไหม คุยตั้มผมได้ไหมอะ เสีย ห้าเอ็ม ถูกปะผมเสีย ห้าเอ็ม ใช่ปะ ผมผมเอ้ยผมเสีย E M วะคนดู
เผาดิ
ฮัลโหล มัวาแกจะรู้ไหม
โหนิ่งแล้วน่ะ
โหลพี่
เอามาแล้วเนี่ยสิบจุดห้าเนี่ยมาดิ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงหลังตึกแดงเนี่ยเร็วกูไอ้ตอสมานี่
อยู่ไหน
เหี้ยแล้วกูล็อกรถ
อยู่ไหนนะพี่
หลังตึกแดง
ตึกแดงตรงไหนอะ
หลังตึกแดงไงตรงตึกแดงข้างหลังอ่ะ
ตึกนี้
เออใต้ตึกแดงเอามามาใต้ตึกแดง
เอาบอกเป็นรถของตอสบอกเป็นรถของตอส
มาแล้ว
ไหนไหนพี่ ไหนวะตึกแดง สวย พี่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 บอกเดี๋ยวผมไปพอพี่พูดปุ๊บเดี๋ยวผมไปบอกเขาอ๋อรถผมเองครับ
มึงแล้วทำไมอ่ะเงินเขาเหรอ
ไม่ผมไปเล่นโต๊ะผมไปเล่นโต๊ะกับบาร์กับเขาอะแล้วแม่งย้อเย้ยผมอะ แล้วล้อหลอกผมอะเออเดี๋ยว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 พี่ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วได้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 เงินแล้วขับรถหนีด้วย
โอ้แล้วเงินของใคร
เงินของผม ผมต้องให้เขาคืน ผมเอาเบิกมาสิบล้านนะผมต้องให้เขาคืนสองล้านหกอะถ้าพี่เอาพี่เอาพี่เอามาเท่าไหร่นะ
เออ สิบจุดสิบล้านห้าแสน
อ่าเอามาสิบล้านห้าแสนเดี๋ยวผมเอาให้ที่เหลือของผมให้เขา
อ่าอ่าเลขเปล่าแล้วครับ เปล่าเปล่าแล้วครับ
เลขหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดครับ แพ้ก็ จากแล้ว
โอเคอ่ะคือเราจะไปเฉลยเขายังจะให้พี่ไปด้วยไหม
ไปไปพี่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรถรถมันเป็นรถ
ตอน ตขับคันนี้ไม่ดิตอนขับคันนี้ไปตอนขับคันนี้ไป
ได้ได้ได้
เออ
ไอเบสไอเบสมานี่เบส
มามามา
เฮ้ย ต้องให้เขาสามล้านหนึ่งแสนต้องให้เขาสามล้านหนึ่งแสน
ไปเจอกัน
กูเก็บเงินแป๊บกูเก็บเงินแป๊บ เกจะโกรธไหมวะเนี่ยไม่โกรธหรอกมั้งเนาะ ขอเกยาอ่าน spoil อะ โคตรเท่ เอ้ากูกดผิดไอ้เหี้ยเหลืออยู่สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งแค่ เออหัวเราะกูดีนักไอ้เหี้ยเจอแผนหมอเนี่ย เฮ้ยไอเวนมึงบอกว่าเอารถมาให้ครับ
เฮ้ยผมไม่ได้เพราะเอาผมหนักแน่ต้องเป็นพี่ตอน
ไม่เป็นไรครับไม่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 เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
รถ เอ้ยพี่บอกดี เอ้ย มึงไปบอกดิว่าเอารถมาเอามาให้เขาแล้วเนี่ย
ตอน
นี่นี่ไอ้บัสไอ้บัส
ไหนอะ
นู่นนู่นไอ้บัสบอกคันนี้นี่บอกว่าพี่ชายเขาเอามาให้แล้วคันนี้พี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจรถผมถือไปเองคันนี้
ให้ผมไปเรียกเขาหรอ
เออมึงเอาไปคืนเขามึงเอาไปให้เขาดิไอ้บัสไอ้บัสไอ้บัส
พี่
มึงขับคันนี้ไปหาเขาเร็ว
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
มา
จะขึ้นรถพี่เกตอ่ะพี่เกตออกก่อน เอาพี่ตี
ฮัลโหลตอนเอายังไงเนี่ย
เอาไปพี่พี่จะขึ้นมาทำไมพี่ลงไปเลย
ไม่ไม่ใช่แล้วมึงเกิดว่ามึงจะไอ้นี่กับเขาไง
เดี๋ยวแก้มันก่อน
ไง
แก้มันก่อนมันเอาผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ถอดหมวกก่อน
พี่อย่าล็อกรถดิ เออไป
ชนผมไหมเนี่ย
ชนแม่มึงไปไกลๆกูดิเหี้ย
เอากุญแจไว้ที่ผมพี่ก็เอารถไปสิ ก็ขอบคุณครับพี่ตีที่ซื้อรถให้ ซื้อรถให้ผม
กูจะหามาได้จ้า
ผมก็พี่ตีที่ซื้อรถให้พวนขอบคุณดิพอขอบคุณดิ
ครับพี่ตีครับ
รถเราใช้ขอบคุณครับ
ตีครับพี่
ขอบคุณครับพี่
ไอ้บัสเก็บกุญแจไว้อย่างดีนะพี่ตีฝากซื้อให้
พี่เอาไปใช้นะเดี๋ยว ผมไปคิดเงินพี่เดี๋ยวผมไปไปนอน
ไม่ใช่พี่ ไอ้บัสเดี๋ยวไปปล่อยเช่านะเดี๋ยวให้พี่ตีขับ
ป๊าหนู
พี่ตีพี่ตีอย่าทำอย่าทำรถหลุดนะพี่เดี๋ยวจะวางไปปล้นพี่
ใช่พี่ใช่
พี่ทำรถหลุดนะ
พี่มาปล้นเงินป๊าป๊าหนูได้ไง
ไม่ได้ปล้นพี่ตีเขาซื้อให้คันเนี้ย
งั้นหนูขอต่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนดีกว่าเอ้ยถ่ายรูปที่พี่ตีเขาอุตส่าห์ซื้อให้เราเนี่ย
เออมันนี่แอคดิแอคดิพี่พอ
เนี่ยเนี่ย
ไอ้สองตัวเหี้ยนี่ก็มึนแอกดิแอก
โอ้ยชิ้นมึงหลอกซ้ำหลอกตอนกูขนาดนี้เลยไอ้เหี้ยบัส
ไอ้พี่
คนกลางขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัสไอ้นี่แกหัวเมืองจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ซื้อให้ไม่ใช่หรอ
โอ้
อันนี้พี่ตีซื้อเรานานๆทีเราจะมีคนเจอคนใจบุญ
ไม่เดี๋ยวผมให้รถแกคันหนึ่งแล้วกันเป็นวิชั่นไอ้นี่ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปอย่าเพิ่งไปบอกแกนะ
เฮ้ยตำรวจหลังวะตำรวจหลังตำ
ไอ้ยมานี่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 ไอ้บ้าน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 
ครับพี่
มึงมึงไปเอารถไก่เจมาไปวิชั่นอ่ะมันมีของพี่อยู่ไปให้แกคันหนึ่งไป
ไอเจเหรอ
เออบอกไอ้เจแล้วมันก็มันมีคันสีดำอยู่อ่ะแล้วมันก็มากิฟกุญแจให้แกไปเลย
ได้พี่
โอนโอนโอนรถให้แก
ได้พี่ได้ได้ได้
เจไม่อยู่เหรอ
เจกดพูดไม่หน่อย
บอกบอกเอาวิชั่นของพี่ตอนมาคันหนึ่ง
เอาเอาเอาเวชั่นของพี่ต๊อดมาให้พี่หน่อยที่กระดาษกลาง
เออเออแล้วก็ trade ให้มึงแล้วมึงก็ไป trade ให้แก
เอามามามาเร็วเร็วที่เรากระดาษกลางนะโอเคพี่เดี๋ยวมันมาไหนพี่หลังอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยลงลงหน่อยครับ ลงหน่อยฮัลโหลครับลงหน่อยครับ ครับคันไหนดีวะไอเวท
แบบนี้เลยเราอะ
ฮัลโหลใครในพี่เกตเหรอ
เบลครับพี่เบล
อ๋อเบลเหรอ
สวัสดีครับพี่
โอเคสวัสดีครับ พี่พี่พี่เอ้ยน้องมาคันนี้
เห็นเหรอเนี่ย
เออ นั่นแหละมันจะได้เลิกซ่า มึงได้แล้วมึงหนีมึงจะได้เลิกซ่าไงไอ้เหี้ย
รถอยู่ไหนอะพี่อยากลองขับอ่ะน้อง
อี
อาติเขาเปย์เราเนี่ย
อีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้รถแกเดี๋ยวให้รถแกเดี๋ยวให้รถแกไปคันหนึ่งรถวิชั่นนี่ไง เดี๋ยวผมจะให้รถวิชั่นแกเดี๋ยวผมเอาของผมให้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 เขาไปเลย
ฮัลโหลได้ได้รถยังครับ ได้รถยัง
โอ้ทำไมแต่ประเทศพี่ทำอย่างนี้อะครับ
ไม่ใช่
เอาก็พี่ซื้อให้ผมไม่ใช่เหรอพี่ตีพี่ซื้อให้ผมพี่เกตเขาให้ผมมาแล้ว
อะไร อะ อันนี้คืออะไรอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ากระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
อาจจะขายจริงไหมนี่กระเป๋า
เฮ้ย
กระเป๋าอะไรครับ
ไปเรียกมาไปเรียกมาไปเรียกพี่เกตมา
พี่เกตพี่เกตมานี่พี่เกตมา
เอ้ย
เย็ด เย็ดมานี่มานี่ นี่ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ไม่ผมจะเอารถ <coughs> ผมจะเอารถเขาผมให้เขาวิชั่นนะเดี๋ยวผมเอารถผมให้เขาเอาเอามาให้แล้วเอามาให้แล้ว
โอเคพี่เอาข้าวให้เขากินแบบให้หนอนใจไงมึงให้หาหล่อเขาเนาะ
ไม่ อ้าวไอ้เฮียพี่มันรู้ไหมมันมันได้ผมมันได้แบบสี่ล้านห้าล้านมันเฮลเอ้ยน้องไหวอีกเปล่าโอ้พี่ตองคิงว่ะโอ้ยเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดี๋ยวเออ เดี๋ยวพี่มาแป๊บพี่เอาเงินเก็บแป๊บเอาอิงกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย พอได้ปุ๊บแม่งขับรถหนีผมเลยอ่ะ
เมื่อกี้เสียงงอมจัดเลยน่ะสิบจุดห้าเอ็มอ่ะ
ขายเท่าไหร่นะพี่
อะไรนะ
ขายไปเท่าไหร่นะเขาซื้อเท่าไหร่นะ
สิบล้านห้าแสน
อ๋อโอโอเคครับเขาให้มาแล้วเหรอสิบอ๋อเป็นที่เมื่อกี้เนาะ
อยู่ที่ตอนไง
โอเคโอเค
โอเคเอาเอาไป
ได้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 
คันนี้เหรอไอ้ไอ้บ้าคันนี้เหรอบ้า
ตอนตอนเอารถไปให้เขาด้วยนะ
ได้ได้พี่ได้ได้
พี่ไปนอนแล้วโอเค
ไอ้บ้านไอ้เจมายัง
กำลังมาพี่
เร็วผมบอกมึงไปคุยกับเกก่อนดิเดี๋ยวเกตโมเกงอมอยู่นะพี่ บอกว่าซื้อคันใหม่ให้เลย อืม
บอกแล้วนะพี่ละเจน้อง
อ่ะมันได้ยินไหมล่ะ
อืมไอ้เจ มึงถามพี่ตีครับนี่ครับผมขายวิชั่นพี่ตีเลขอะไรครับ
โอเคโอเค
โอเคครับอย่าบอกว่าของกูนะ
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
โทษฐานโทษฐานซ่าดีนะไอ้เหี้ย
เอา ไอไอเจเลขอะไรเจมาเอาบัตรไว้เลขอะไร
เดี๋ยวค่อยเฉลย ให้เกได้รถกัน
หนึ่งหกเก้าสาม
ไอ้บัสกูให้เขาไม่ใช่ให้มึง เหี้ย
บอกพี่ขึ้นรถเร็วเนี่ยเอาไหมเนี่ยคันนี้เนี่ยวิชั่นเหมือนกันเนี่ย เออพี่ตีพี่ นี่ไงพี่ขึ้นรถเลยผมเทรดให้เนี่ย
จริงเปล่าเนี่ยจริงเปล่า
จริงพี่ขึ้นดิเนี่ย พี่ขึ้นมาเร็ว
มันก็เหมือนกันทุกคันเลยพี่มันเป็นวิชั่นนะพี่ตี
ร้องก่อนขอร้องก่อน
มันมันจะขอร้องทำไมวะที่นี่มันไม่มีจูนมันแรงเท่ากันมันไหวเปล่าวะ
เขากลัวแบบพวกรถปลอมมาให้เขาไง
โอ้โห
หลอนจัดอ่ะ
สาหัสดีนักนะมึง แดกกูไปเจ็ดล้านแล้วหายต่อมด้วยนะแดกกูไปเจ็ดล้านแล้วบอกเอ้ยพี่ไปกันนะ แม่งล่อกูไปเจ็ดล้านนะเมื่อกี้นะ ขายรถวิชั่น สิบเอ็ดจุดห้า เอ็ม โอ้แม่งถูกจังวะ สิบเอ็ดจุดห้า M รับซื้อ อาร์ แปด สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
ครับ
เท่าไหร่ครับ
เออวิชั่นเหรอครับพี่ชาย
อ่า อาร์ แปด รับเท่าไหร่ครับ
อ่ะพี่ชายขายเท่าไหร่ครับ อาร์ แปด
ขายเรารับยังไงล่ะ เรารับไงอ่ะ
ผมตอนนี้ผมอะตั้งตั้งหาไว้ประมาณยี่แปดยี่เก้าครับพี่ชาย อาร์ แปด
คือไม่มีรถแล้วเนาะ
ผมมีผมมีวิชั่นไงผมก็เลยจะขายวิชั่นเพื่อที่จะเอาเงินไปเพิ่มซื้อ อาร์ แปด ตอนนี้ผมมี สิบแปด เอ็ม แล้วก็วิชั่นคันหนึ่งก็เลยไล่โพสต์ขายวิชั่นอยู่
ขายเท่าไหร่อ่ะเอ้ยรับเท่าไหร่สรุปเบ็ดเสร็จ
พี่ชายอยากขายเท่าไหร่ครับพี่ชายเอาที่พี่ชายอยากขายเนี่ยเพื่อผมไหวไงถ้าไม่ไหวผมก็ไม่อยากต่อไงเพราะแบบมันจะ
สามสามสามครับสามสาม
อ๋องั้นผมไม่น่าไหวพี่ชาย
นั่นแล้วก็จะถามทำไม
คันหนึ่งแล้วก็เงินสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด เอ็ม อะผมได้ ผมก็ไม่รู้วิชั่นมัน
อะไรนะอะไรนะว่ายังไงนะ
เป็นถ้าเป็นวิชั่นคันหนึ่งกับเงินอีกสิบเจ็ด สิบแปด เอ็ม อะผมไหว
อืม
ก็รวมๆไปเสร็จวิชั่นผมไม่รู้พี่ชายอาจจะไปขายได้แพง
วิชั่นประมาณสิบ สิบ เอ็ม สิบ สิบ เอ็ม สิบเอ็ด เอ็ม ครับ สิบ เอ็ม สิบเอ็ด เอ็ม ผมก็ไม่อยาก
ใช่แล้วผมก็มีเงินสดอีกสิบเจ็ด สิบแปดอะ
สักยี่สิบได้ไหมน้องแล้วพี่ไปหาขายต่อเองหาอีกสักสอง เอ็ม ได้ไหมพี่ไปหาขายต่อเอง
อีกสักสอง เอ็ม
ใช่มันก็แค่สามสิบ เอ็ม อ่ะก็เหมือนเองได้ราคาสามสิบ เอ็ม
ผมว่าผมมาหาได้ไม่ใช่แต่ว่ามันมันอาจจะใช้เวลาวันสองวันเพราะผมต้องขายแฟชั่นไงแต่ว่าผมต้องใช้รถไง
โอเคยังไงก็ไม่เป็นไรน้องลองขายดูก่อนก็ได้ครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเรื่องของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย เอส เอ็ม ดี กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.